ว่าแล้วว่าทำไมแกถึงเป็นได้แค่เด็กส่งของกระจอกกระจอกก็เพราะว่าแกมันโง่
คุณจะมาว่าฉันอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
นี่แกยอกย้อนฉันเหรอแล้วไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันไม่ใช่เสื้อฉันเอาคืนไป แล้วฉันก็ไม่จ่ายตังค์นะเอาของไปเปลี่ยนให้ฉันเดี๋ยวนี้
ฮัลโหลจ้าแม่ จ้า มื้อนี้บอกโอ้ย มื้อนี้ส่งของหลายหม่องเลย โอ้ย ลูกบ่เมื่อยดอก สิ้นแล้ว อืม คันว่าได้หยุดยาว ลูกสิฟ้าวเมือบ้านไปหาเด้อ จ้ะ เดี๋ยวไปส่งของกันเด้อจ้ะแม่ ขึ้นฮอดเด้อ จ้าฮักแม่เด้อ จุ๊บจุ๊บ <laughs> อืม
โอ๊ย
อืม ผลประกอบการไตรมาสนี้ดีมากเลยนะครับคุณปานัน
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
เดี๋ยวงานเลี้ยงกลางปีที่จะมาถึงนี้ ผมจะให้รางวัลพนักงานยอดเยี่ยมกับคุณ พร้อมเงินโบนัสไตรมาสแรก ในฐานะที่คุณทำงานได้ดี
จริงเหรอคะผู้จัดการขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณเตรียมตัดชุดสวยๆรอไว้เลยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวปาหนันจะรีบกดสั่งตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
ดีดีอ่ะ รีบไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ เออเอาตัวไหนดีนะ อุ๊ยเดทยาวตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย สีชมพูก็สวยนะเนี่ยจะเอาสไตล์เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นดีนะ เฮ้ยตัวนี้สวยกว่า อุ๊ยแต่ตัวนี้ก็สวยนะ โอนไปเลยจ้ะ ได้รับรางวัลทั้งทีฉันต้องเด่นที่สุดในงาน ไม่มีใครเลิศเท่าแกแล้วป่ะนั้น ของที่ฉันสั่งจะมาเมื่อไหร่นี่ฉันสั่งมาเป็นอาทิตย์แล้วนะทำไมถึงยังไม่ถึงอีก ก็บอกเย็นนี้เย็นนี้เย็นนี้นี่ฉันโทรตามสี่ห้ารอบแล้วแกก็บอกงี้ทุกครั้งอะนี่ฉันต้องรีบใช้ของนะและถ้าเย็นนี้มาไม่ถึงแล้วก็ฉันจะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุดเอาให้ร้านแกเจ๊งไปเลยเฮ้ย
อ้าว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  เป็นอะไรอีกล่ะครับคุณปาหนันโวยวายเสียงดังไปถึงข้างในเลย
สวัสดีค่ะคุณเลขาก็ไอ้ร้านเสื้อผ้าที่ป้าหนันสั่งไปนะคะเอาแต่เลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่ได้ ป้าหนันก็หงุดหงิดนะสิคะ แล้วต้องใช้อาทิตย์หน้าแล้วด้วย
เอาหน้าครับอย่าไปโวยวายอะไรเขานักเลยเขาก็คงมีปัญหาจริงๆเดี๋ยวเขาก็รีบเคลียร์ให้แหละครับ นี่ดีกว่า นี่เป็นงานที่ผู้จัดการเขาฝากมานะครับรบกวนคุณปานาด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวปานาจัดการให้นะคะ
แล้วก็อย่าไปโมโหอะไรเขานักเลยนะครับเขาก็มีหน้าที่ของเขาเหมือนกันอะไรที่เราผ่อนได้เราก็ผ่อนไปนะครับ
ค่ะ
มีของมาส่งค่ะ บริษัท CVM ก็ถูกแล้วไง แล้วทำไมไม่มีคนออกมา มีของมาส่งค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ฮัลโหลค่ะ มีพัสดุมาส่งค่ะ ข้างบนเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบขึ้นไปนะคะ ค่ะ ข้างบน ตรงไหนเนี่ย ข้างบน ขอโทษนะคะ คุณได้สั่งของหรือเปล่าคะ
หืม กว่าจะมาได้นะ ชักช้าจริง
อ๋อ ของคุณ เอ่อ ของคุณนะคะ
เดี๋ยว ให้ฉันเช็คของก่อน แล้วแกค่อยไป
เออ
ฉันรอตั้งนาน ถ้าของไม่ตรงปกนะแกโดนแน่
แต่ฉัน
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ รออยู่นี่ ฉันสั่งชุดเดรสไป ทำไมได้เสื้อเชิ้ตอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หนูก็แค่คนมาส่ง คุณลองโทรถามร้านดูก็ได้นะคะ
ยังจะให้ฉันไปถามร้านอีก ฉันถามแกเนี่ย ทำไมส่งของมาผิด
ก็หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูไม่รู้ หนูเป็นแค่คนส่งของ ไม่ใช่คนแพ็คของค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อยู่นั่นแหละ แกเป็นคนมาส่งของให้ฉัน แกจะไม่รู้ได้ยังไง ว่าแล้วว่าทำไมแกถึงเป็นได้แค่เด็กส่งของกระจอกกระจอก ก็เพราะว่าแกมันโง่ ไม่รู้เรื่องอยู่นี่ไง
นี่คุณ คุณจะมาว่าฉันอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าของมันผิดไม่ตรงปกเหมือนที่คุณสั่งมา คุณมาอวยกับพนักงานส่งของ มันถูกต้องแล้วเหรอคะ ถ้าคุณจะเอาเรื่อง คุณก็ต้องไปติดต่อทางร้านค่ะ ดิฉันเป็นแค่คนส่งของ ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก
หืม นี่แกยอกย้อนฉันเหรอ แล้วไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันไม่ใช่เสื้อฉัน เอาคืนไป อ๋อแล้วฉันก็ไม่จ่ายตังค์นะ เอาของไปเปลี่ยนให้ฉันเดี๋ยวนี้
คุณคะ ฉันบอกคุณแล้วไงคะ ให้ไปโวยกับทางร้านน่ะ
คุณปาหนัน คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ผู้จัดการ เออ ก็ไอเด็กส่งของคนนี้สิคะ ส่งของมั่วซั่วไปหมด หนูก็แค่ไล่ให้มันไปเปลี่ยนของมาใหม่
คุณปาหนัน คุณใช้คนส่งของไปเปลี่ยนของที่คุณสั่งมาเนี่ยนะ
เออค่ะ ทำไมเหรอคะ
นี่คุณใช้สมองส่วนไหนคิดในคุณปาหนัน ถ้าคุณจะโวย คุณก็ไปโวยกับทางร้านสิ คุณจะมาโวยกับเขาได้ยังไง หน้าที่ของเขามีแค่ส่งของ ไม่ใช่ไปเปลี่ยนของให้คุณ แล้วอีกอย่าง ไอ้ของที่คุณแกะมา คุณดูดีแล้วหรือยัง ว่ามันเป็นของคุณหรือเปล่า
เออก็ของหนูไงคะ หนูเป็นคนสั่งมา
คุณได้อ่านชื่อบนกล่องหรือยัง
กันพศ ของของผู้จัดการเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ คุณมาทำแบบนี้กับของผมได้ยังไง
ขอขอขอโทษค่ะ
แล้วพฤติกรรมที่คุณทำกับพนักงานส่งของ ผมไม่โอเคนะ คุณไปโวยเขาในสิ่งที่เขาไม่ได้รับผิดชอบด้วยซ้ำ จำไว้นะคุณปาหนัน อย่าดูถูกใคร เพราะว่าคุณก็ไม่ได้วิเศษมาจากไหน อย่าเหยียดหยามใคร ถ้าหากว่าคุณยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน อย่าหมิ่นศักดิ์ศรีหรือรังแกข่มเหงใคร เพราะเขากับเราก็เป็นคนเหมือนกัน
ขอโทษค่ะ
แล้วรางวัลพนักงานยอดเยี่ยมของคุณ ผมขอยกเลิกนะ
เอ่อ ผู้จัดการ
ดีแล้วใช่ไหมคำที่เธอ
แล้วผมจะพักงานคุณหนึ่งเดือน เพื่อให้คุณทบทวนพฤติกรรมของคุณ ว่ามันเหมาะสมแล้วหรือเปล่า
ทน
ค่ะ ผู้จัดการ
ฉัน
แล้วคุณก็ขอโทษเขาด้วย ในสิ่งที่คุณทำ
ฉันไม่ใช่
เอ่อ ฉันขอโทษเธอด้วยนะ ที่ฉันไปโทษเธอทั้งๆที่เธอไม่ผิดน่ะ
จากไหนจึง
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ถือโทษโกรธคุณหรอกค่ะ
กดขี่คนด้วยปลาย
ขอบคุณนะ เฮ้ย เงินโบนัสก็ไม่ได้ เงินรางวัลก็ไม่มี แถมยังต้องพักงานอีกตั้งหนึ่งเดือน ทำไมไม่อ่านหน้ากล่องดีๆเนี่ย โอ้ยสับเพร่าจริงๆเลย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน